ตามไปเบิ่ง ออกอีกแม่แล้วครับ โอเค ออกได้อยู่หรอก ออกถูกท่าอยู่ เล็บออกมาแล้ว เล็บโผล่แล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นลูกครึ่งคาทาดินดอปเปอร์นะครับผม ดูว่าจะจ่ายลูกสวยไหม ออกถูกท่าเรียบร้อยนะครับ ขาหลังกีบออกสองแล้ว ขาหน้ามาแล้ว กีบมาแล้ว แข็งแรง น่าจะเป็นลูกตัวเดียว ตัวนี้เริ่มลูกตัวเดียว
แปลก
เบ่งแล้วครับ เบ่งแล้วครับ เบ่งแล้ว เบ่งแล้ว เดี๋ยวออกนะครับ ต้องรอดู ต้องรอลุ้น รอลุ้น ว่าจะจ่ายลูกสวยไหม ขาออกสองแล้ว ไม่ต้องช่วย เพราะว่าดูให้เขาเบ่งก่อน ให้เขาเบ่งก่อน เราจะได้ช่วยออกให้ ต้องรอลุ้นนิดนึง กลัวตื่นไม่ใช่หรอก ให้หัวโผล่ ให้หัวโผล่ก่อน ให้เขาเบ่งให้เต็มที่ก่อน ให้เขาเบ่งให้เต็มที่ก่อน เบ่งก่อนเร็ว เดี๋ยวพ่อช่วย ให้เบ่งนิดนึงก่อน ให้หัวโผล่มานิดนึงก่อนนะครับ เร็วๆ เร็ว จะมีเสียงแทรกนิดนึงนะครับ พอดีพวกเราใกล้วัด อ่ะ ลุ้นกันพี่น้องนะ ประมาณนี้ครับ ไหนเห็นไหม หุบแล้ว อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง แกะสาวเดี๋ยวตื่น ให้เขาเบ่งก่อน เดี๋ยวเราจะช่วยแล้วบอกเองอะ กีบหน้าโผล่แล้ว ถูกท่าอยู่ครับ แต่เป็นแกะสาวอ่ะ อย่าตื่นนะครับ ไม่ไหวจริงๆ ก็ช่วยให้ดูก่อน ออกได้อยู่หรอก ออกถูกท่าอยู่
แต่สีขาว
ใช่ จะไปนอนทับตัวเอง มันจะเบ่งออกได้ไง
จะไม่มียาแก้ท้องอืดเหรอวัน
รอเบ่งนิดนึง คาทาดินนี่เขาจะขนยาว ตัวใหญ่ มีหางยาวด้วย บังด้วยนิดนึง เอา เดี๋ยวจะช่วยให้นิดนึงก่อน พอเข้าไปตอนนี้ตื่นแน่
แสดงว่าไอ้พวกที่ไม่สบายมันฉีด แล้วลองมือ
โอ้โหต้องช่วยแล้วล่ะ เดี๋ยวให้นอนก่อนนิดนึงนะ เดี๋ยวช่วย ถ้าไม่นอนตรงนี้ไม่ได้ เห็นจมูกโผล่มานิดนึงละ ถ้าไม่นอนก็ช่วยไม่ได้ ตื่นคน จมูกโผล่มาแล้ว หน้าโผล่มานิดนึง เดี๋ยวรอเบ่งอีกรอบนึงเดี๋ยวพ่อช่วย นี่ครับ อย่างนี้ออกถูกท่าครับ กีบคว่ำลงมากีบหน้า แล้วก็มีจมูกติดมาด้วย อย่างนี้ออกง่าย ถ้าช่วยดึงเราก็ช่วยนิดหน่อยพอก็ออกได้ละนะครับ อย่างนี้ออกง่ายครับ แกะสาวถ้าเขายังไม่นอนเบ่งถ้าเราเข้าไปช่วยเดี๋ยวก็ผุบเข้าไปเราจะยุ่งนะครับต้องรอดูจังหวะด้วยนะครับ เข้าไปช่วย เดี๋ยวต้องเข้าไปช่วยละ สุดท้ายละ ไม่ต้องไปแตะอย่างอื่นจับนี่จับอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยพอโอเคจับตรงๆเดี๋ยวช่วยเขาก่อน พ่อช่วย มือเข้าไม่ได้อีกโอ้ยแคบเหลือเกิน ไอ้แคบไม่ทันพี่ช่วยแคบ ขาออกมาแล้ว โอเค ใจเย็นนะลูกนะ โอเคได้แล้วได้แล้วโอเคค่อยๆเบ่งค่อยๆเบ่งช่วยนิดนึง ค่อยๆเบ่งช่วยนิดนึงเอาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งมาโอเค ได้แล้วพามา เดี๋ยวนะถ่ายก่อนเดี๋ยวเช็ด โอเค เช็ดหน้าก่อนเลียเลียทำความสะอาดลูกเออนั่นแหละ เช็ดจมูกให้ก่อนเช็ดจมูกให้ก่อน อ่ะจัดการเองเลย จัดการเองเลยเนี่ย โอ้โห
ดูไอ้แต้มเปล่าวะเนี่ย
ออกง่าย ช่วยไม่เยอะ นี่ ออกแล้วอีกนิดหน่อยออกนะครับผม เพราะว่าแม่เขา ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ออกลูกง่ายขาวทั้งตัวเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันว่าตัวผู้ตัวเมีย นี่แม่เขาทำความสะอาดนะครับ แกะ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 ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับออกลูกง่ายนะครับ โอ้โห ต้องช่วยหน่อย เพราะขาติด งอเข่า พองอเข่าแล้วออกยาก ตัวยาเฟื้อยเลยนะ ตัวยาเฟื้อยเลย ดูที่แม่ลูกครึ่งคาทาดินเนี่ยจะจ่ายลูกแฝดไหม แต่ท้องไม่ใหญ่นะ
ดูแล้วตัวเมีย
ตัวเมียใช่ป่ะ
ดูทรง
ตัวเดียวนี่แหละใช่ไหม
ดูทรงน่าจะเป็นตัวเมีย
คาทาดิน ขนยาวเลย แต่ทับกับพ่อด็อปเปอร์ ตัวนี้น่าจะเป็นพ่อด็อปเปอร์เลือดสูงที่ไปกาฬสินธุ์ ตัวขาวอ่ะ น่าจะทับกับพ่อนั้น
ซีวิตป่ะ
ไอ้ที่ไปกาฬสินธุ์นะ ที่ไปล่าสุดนี่นะ ชื่ออะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้แล้ว ไอ้ขาวอ่ะ เรียกไอ้ขาวอ่ะ เนี่ย จ่ายลูกขาว เหมือนพ่อเป๊ะ แข็งแรงด้วยออกมา เรียบร้อย อีกหนึ่งแต้ม ฮะ รอยา ยามาแล้วฉีด เดี๋ยวเรา ตัวนั้นจะให้อีโรยอีกหน่อย ท้องอืด
น่าจะเป็นกับตัวที่เก่ง
เรียบร้อย จัดไปอีกหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผม ให้พี่น้องชมชัดๆ เลย แจ๋วนะครับ แล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติของเขา เดี๋ยวแม่เขาจะจัดการ
มีอีกไหม
เลีย ถุงปิด ถุงปิดแล้ว ถุงปิดแล้ว ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมีย ฮะ
ตัวเมีย
แล้ว โอ้โห
แม่นนะ
แจ๋ว ถ้าลักษณะนี้ถุงปิดออกเรียบร้อยครับ ตัวเดียวนะครับ ถือว่าโอเคครับ สวย แข็งแรงดี สมบูรณ์มากๆ
เอายามาให้แล้วลูกท้อง
ดูตัวดำด้วยดิ
ท้องเป็นหลาม
ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง